ครับคลิปนี้ก็เป็น เก็บตกงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับ ที่ทำงานของเรานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแม่ครัว นี่สั่งมาจาก ต่างประเทศเลยนะครับแม่ครัวต่างประเทศเลย กำลังช่วยกัน ทำกับข้าว ง่ายๆครับมีส้มตำ แล้วก็มีไข่ลูกเขย นี่ครับแม่ครัวกำลังทำ มีไข่ลูกเขย แล้วก็ ไก่ทอด ไข่ลูกเขยแล้วก็ส้มตำขนมจีน แต่ไม่มีน้ำยาครับนี่ครับหน้าตาโอ้ สวยงามสวยงาม น่าจะอร่อยนะครับสวยงามมาก ฝีมือ แม่ครัวต่างชาติเลยนะครับ และแล้วก็เสร็จแล้ว เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ อ้าวเชฟเราก็ลงมือเลย ครกแรก จัดเลยครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ พร้อมแล้วก็ลงมืออร่อยกันเลยนะครับตอนนี้ลงมือกันเลยนี่ก็แจกขนมจีน ใส่กับส้มตำ มีหลายวงครับ นี่ลงมือกันเลยครับลงมือจริงๆเลย ทานกันแบบ สบายๆครับกินกันแบบสบายๆอากาศเย็นๆนั่งกับพื้นเลยครับปูเสื่อนั่งกับพื้น กินแบบสบายๆ ยังไม่พอขออีกหน่อย ตอนนี้แม่ครัวก็จัดให้อีก
ใส่ถั่วไหม ใส่ น้ำปลาใส่หรือยัง ยัง น้ำตาลใส่แล้วนะ
อิ่มแล้วก็มาย่อยกันหน่อย สนุกสนานนิดนึงครับ ตามประสา คนบ้านๆ คนทำงาน มีนิดหน่อยครับ สนุกสนาน ส่งท้ายของคืนวันที่ 31 นะครับ นี่มีตัวเล็กด้วย โชว์สเต็ปด้วย อันนี้ตัวใหญ่ พอประมาณครับ สนุกนิดหน่อยพอประมาณ คลายเครียด นี่สนุกกันใหญ่เลย ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมนะครับ ช่องลุงจงป้าเสริม ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม